สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องทางใกล้หรือว่าทางไกลนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีปุ้ยศรีมณี เด้งเด้งเด้งอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อีปุ้ยศรีสิพามากิน ข้าวถาดจ้ะ ข้าวถาด กินข้าวถาดนำกันจ้ะมื้อนี้ สิมีปลาทอด เนื้อทอด ฮอทดอกทอด แล้วก็ไข่ทอดจ้ะ ไข่ทอดเอาปกข้าวเลยนี่เห็นบ่ ไข่ทอดจ้ะ ไข่ทอด ทอดไข่ใส่หอมแขก หอมแขก แล้วก็มีแจ่วจ้ะ แจ่วเฮ็ดเอง แล้วก็มีแจ่ว แจ่วพริก พริกผง แจ่วพริกป่นบ้านเฮานะจ้ะ ใส่หอมแขกกับกระเทียม นี่จ้ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หิวแล้ว มากินนำกันจ้ะ โซ้ยนำกันจ้าพี่น้อง จวดๆ จ้า บ่เว้าหลายนะจ้ะ ลงมือเลยเด้อ ลงมือเด้อพี่น้อง เริ่มแรกก็เอาราดก่อนนะครับ กินข้าว มื้อนี้กินข้าว กินข้าวเจ้า น้ำพริกคือแซ่บอะ ทอดไข่ห้าหน่วยพี่น้อง น้ำพริกแซ่บๆ พริกป่น ใส่ ใส่หอมแขก ใส่กระเทียมหั่น หอมแขกหั่น กระเทียมหั่น ชูรส น้ำปลา พริกผงจ้ะ บักนาว คนๆ แซ่บ แซ่บเวอร์ค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี มาจ้ะ กินข้าวถาด ข้าวถาดของทอด ถาดยักษ์ ถาดใหญ่ถาดเดิม หิวข้าวแฮง ข้าวถาดของทอดผสม มีรสชาติ อันนี้บ่รู้ว่าปลาหยังจ้ะ ไปซื้อมา เป็นปลาแช่แข็ง แต่บ่รู้ว่าปลาหยังคือกัน คล้ายๆ ปลา คล้ายๆ เขาเอิ้นว่าปลาหยังวะ คล้ายๆ ปลาสวายบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าบ่แม่น สิว่าปลาอินทรีก็บ่น่าแม่น ไข่ห้าหน่วยนะพี่น้อง ข้าว กินหมดบ้าง เว้าหยังหลายนะพี่น้อง กินอย่างเดียว เหมือนโชว์กล้าม โชว์กล้ามได้จักหน่อย เริ่มสันขึ้นแล้ว เริ่มสวยสำคัญแล้วพี่น้อง กินหลายเริ่มสวยสำคัญแล้ว อิ่มดีกว่าอดเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มดีกว่าอด ปากก็มันนัวว่ะ ยังหมักพร้อมกันกับเนื้อ กินเร็วแต่มัน สุดยอด สุดยอด แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บที่สุด อ่ะ แจ่ว เป็นคำขวัญนะจ๊ะ สวยสำคัญ กับสันส่ำควาย <laughs> สวยสำคัญอีหลี โอ้ย ตาย เริ่มสวยสำคัญแล้วพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย <laughs> บ่เป็นหยัง กินต่อ แซ่บๆ ความงามบ่คงที่ ความดีสิคงทน ความงามไม่คงที่ ความดีสิคงทน นะจ๊ะเนาะ พี่น้อง แซ่บ ข้าวกินแต่ซ้ำเนี่ย กินบ่ได้ว่าหลายพี่น้อง ก็หลายอยู่ จานหนึ่ง เจ้าสิเพิ่มอีก เพิ่มบ่ได้ เป็นคนบ่มักข้าวแต่ใด ปุ้ยสีสาวยโสคนโก้นะจ๊ะเนาะ มาพี่น้องมา มากินนำกันนะจ้า แซ่บๆ แซ่บ สิว่ากินข้าวอยู่กับเว้า สิว่า เป็นการอัดคลิปแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีหยังมากมายแล้วจ้ะ มักกะเบิ่ง บ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แต่อีปุ้ยสีนี่ฮักทุกคนจ้า แซ่บอีหลี โดนเลยกินฮะ หิวๆ พอกินคักๆ จุก <laughs> อีปุ้ยสีสาวยโสคนโก้มาจ้ะ <laughs> คำขวัญของเมืองจังหวัดยโสธร ยโสธรเมืองประชาธิปไตย บั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวัญผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิค่ะ <laughs> พี่น้อง สาวยโสคนโก้ บ่หยิ่งเด้อจ้า แล้วก็บ่โอหังจ้า ฮักทุกคน เป็นคนตรงๆ จ้า ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ <laughs> เว้าม่วนเว้าหัวนะจ้า เว้าหัวเว้าม่วนนะจ้ะเนาะพี่น้อง ดีกว่าซีเรียส ฮอทดอกไส้กรอก สิหมดบ่ไส้กรอก บ่หมดก็ไว้นะจ้ะไส้กรอก เพราะว่าไข่ก็ห้าหน่วยไปละ ทอดไข่ข้าวอยู่บักหลาย ปลาชิ้นบักใหญ่ ทอดเนื้อหลาย แซ่บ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  แซ่บนัวโดนใจ เนาะจ้าพี่น้อง ไข่สิหมด โควิดอยู่นี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จั่งใด๋หากินลำบากเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาไว้ บ่ว่าอยู่ไส อันนี้ก็สิเอาหลบๆเสียงพี่น้องกันนะ ว่ากินหมด <laughs> บ่จ้า ว่าอย่างเงี้ย กินบ่หมดจ้ะ ใส่กล่อง ทอดไข่ห้าหน่วยหมด แล้วก็ทอดปลา ทอดซี้น ทอดเนื้อไว้ครับ แซ่บ คำสุดท้ายจ้ะ เอา เอ้า อย่างน้อบัด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยจ้าเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ก่อนที่อีปุ้ยสีจะไป อีปุ้ยสีขอทิ้งท้ายด้วยคำว่า ถ้าไม่อยากให้ประชากรล้นโลก ให้ผู้ชายทั่วโลกหันมาบริโภคกะเทยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนจ้า รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย